จุดจบคุณหนูสายซน อ่ะเอาหัวมุดเข้าไปในถุง แล้วยังไงลูก แล้วหนูอยู่ตัวเดียวหนูทำไงเนี่ย ออกก็ไม่ได้ ยอมแพ้ ยอมแพ้ เอาทำไงอ่ะ เอาออกเองได้ไหม เออ อยากเล่นจังถุงเนี่ย อยากเล่นจัง เอาเอามาเร็ว ออกได้ไหม ออกได้ไหม แล้วหนักด้วยนะถุงอ่ะ เมื่อกี้ลุกเดินพี่ลูก ลุกเดินนี่ได้ไหม ท้อเลยเหรอ อ่ะมามาเอาออกให้ลูกอ่ะ โอ๊ยเดี๋ยวนะเอาออกให้ออกให้ โอเคลูกเอาออกเอาออกเอาออกมาออกให้นะ โอเคจ้า